จับมาได้จอดรถไปฟังลมอีสาน
เออลง อี ยี่สิบชั้นสองมา
หนึ่งสอง
อี ยี่สิบ
อีเศร้า
อหย่างนะ
อีเศร้า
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 เดี๋ยวเขาสิว่าข่อยว่าออกนอกบ้าน ตอนนี้เขามาเที่ยวห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้า
รอบทุ่มหนึ่งน่าจะเป็นภาคไทยเลย
บ่มีเสียงเศร้าแตก
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮะ ไม่ รอบกี่โมงอ่ะ
จักทุ่ม
สองทุ่มหาที่
ฮะ สองทุ่มห้านาที
เธอหิวไหม
กินข้าวก่อนตัว
เธออยากดูอันไหน ไปไปดูเลย งั้นดูซาแท็กก็ได้กินข้าวก่อน ไม่อยากซาแท็ก
เศร้าแตกจักทุ่ม
สองทุ่มหาที่เธอจะกินอะไรกิน food court หรือว่ากินอะไร
อ่า
จะกิน food court กินอะไรครับ เขาไม่รู้จักร้านเลย เอ่อณตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่เลย
เรายังมาบ่ฮอดแต่
ถ้าร้านมันเปิดก็อยู่นะน่าจะปิดแล้ว ยังเปิดอยู่